ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายใหม่นะ คือหลายคนก็อาจจะเข้าใจว่าเราเป็นการเปิดโผครม.แต่เราไม่เห็นมีใช่ไหมว่าคนนั้นเป็นว่าที่รัฐมนตรีกระทรวงนั้นกระทรวงนี้ คือผมว่าประเทศมันต้องเอาภารกิจเป็นตัวนำว่าเราจะไปทำอะไรถูกป่ะไม่ได้หมายความว่าใครจะนั่งตำแหน่งอะไรถูกป่ะอย่างงานด้านความมั่นคงเนี่ยเราก็มากันเป็นแผนงานด้านเศรษฐกิจเราก็มาเป็นแผนถูกไหมครับงานเรื่องการปฏิรูปรัฐเราน่าจะเป็นพรรคเดียวมั้งครับที่น่าจะให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นเรื่องระดับที่สูงเพราะถ้าเกิดรัฐเราไม่มีการปรับปรุงให้ทันสมัยมันก็จะมีความอุ้ยอ้ายทั้งในเชิงของงบประมาณแล้วก็การขับเคลื่อนนโยบายต่างๆการบริหารนโยบายก็เป็นระบบไซโลหลายคนไม่เข้าใจเขาว่าระบบไซโลคืออะไรคือต่างคนต่างทำแต่ณวันนี้หลายเรื่องมันต้องทำงานร่วมกันเนาะอย่างเรื่องของที่ผมบอกว่าเรื่องของราคาพืชผลทางการเกษตรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนก็บอกเป็นกระทรวงเกษตรไม่ใช่ครับกระทรวงพาณิชย์ด้วยถูกไหมและกระทรวงการต่างประเทศด้วยเห็นไหมต้องใช้ถึงสามกระทรวงใช่ไหมในการจัดการเรื่องน้ำนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยใช่ไหมมีหลายกระทรวงเข้ามาเกี่ยวข้องมหาดไทยยังเกี่ยวข้องกับน้ำเลยนะครับนายกโดยตรงยังเกี่ยวข้องกับน้ำเลยหรือการปราบสแกมเมอร์อย่างเงี้ยโอ้โหเยอะมากตำรวจ ดี เอส ไอ ปปงนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยกสทชกลต นะครับเอ็ดด้าก็เกี่ยวกรมสรรพากรก็ยังเกี่ยวเลยใช่ไหมกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็ยังเกี่ยวเลยนะครับมันเกี่ยวกันหลายกระทรวงทบวงกรมดังนั้นเนี่ยมันทำงานแบบแยกกันไม่ได้แยกส่วนเมื่อไหร่ก็จบครับดังนั้นเนี่ยการปฏิรูปรัฐเราก็ให้ความสำคัญดังนั้นเนี่ยคำว่ามิติใหม่ของของทีมบริหารของเราคือเราเอาภารกิจเป็นตัวนำเราไม่ได้เอาตัวบุคคลเอาหัวหน้ามุ้งเป็นตัวนำไม่ใช่
หลายคนก็มองว่าแสดงว่าแบบนี้พรรคประชาชน
โอ้นะฮะเนี่ยตัวจริงไม่ใช่ เอ ไอ นะฮะ นะเดี๋ยวนี้ต้องระวังนะแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะแม่นะ
จ้า
ล่าสุดแม่ผมมันเอาเสียงผมมาใน YouTube อ่ะใช้ เอ ไอ แปลงเสียงแล้วโทรมาหลอกแม่ผมแล้วแม่ผมจับได้ได้ไงรู้ไหม
ตัวจริง